สาวก Honda ไม่ควรพลาดเลยนะคะ กับเจ้า Honda City หนึ่งจุดห้า เอส คันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด ราคาพิเศษจริงๆค่ะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน เท่านั้นนะคะ รถคันนี้พร้อมใช้งานเลยทุกอย่างออปชั่นต่างๆ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ท่านใดที่มองหารถเก๋งไว้ใช้งานอยู่สนใจรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยนะคะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้สวยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน สนใจรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปชมรอบคันกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาชมรถเก๋งราคาพิเศษเลยนะคะ คันนี้เป็น Honda City หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน นะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าได้รถสวยๆ คุณภาพเกรด A ไปใช้ราคาประหยัดประหยัดเลยนะคะ รายละเอียดของตัวรถจะเป็นยังไง เดี๋ยวเก๋พาทุกท่านไปชมกันเลยนะคะ มาดูที่ด้านหน้าของตัวรถกันเลยนะ โคมไฟของคันนี้นะคะ เป็นแบบเป็นแบบ multi-reflector นะคะ สวยๆ ใสๆ กระจังหน้านะคะ เป็นสีโครเมียมแบบนี้เลย โลโก้ Honda ยังอยู่ครบๆมาแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าของตัวรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนค่ะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆจาก Honda เลยนะคะ รถคันนี้ถือว่าสวยคุ้มๆ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะคะ ด้านหน้าของตัวรถฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยบุบุ๋มใดๆเลย สันเหลี่ยมยังคมๆมาแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมโรงงานแน่นอน ส่วนกระจกตัวรถนะคะ กระจกเดิมๆจากโรงงาน Honda เลยนะคะ รถคันนี้ไม่เคยปรับเปลี่ยนใดๆเลยนะคะ ทุกอย่างเป็นโครงสร้างเดิม ลูกค้ามั่นใจในคุณภาพได้เลยนะคะ ชมส่วนของล้อนะคะ ล้อคันนี้ได้เป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ล้อเดิมจากโรงงาน Honda เลย ส่วนตัวยางเป็นยางปีใหม่ๆเลยนะคะ นี่เลยสะพานยางลึกๆใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ รถคันนี้ถือว่าสวยๆเลยนะคะ สนใจรถคันนี้ทักหาเก๋ได้เลยนะ มาชมในส่วนของ กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีดำสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ใหม่ๆไม่มีร่องรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะ แล้วก็กระจกรถเป็นกระจกเดิมจากโรงงาน Honda ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ถือว่าสวยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานราคาพิเศษด้วยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน เท่านั้น เครดิตดีคันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ มาชมด้านในกันต่อเลยนะคะ ด้านในของตัวรถเขาคุมโทนเป็นสีดำเลยนะคะ แผงข้างประตูคันนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะคะ ทุกอย่างคุมโทนสีดำมาแบบนี้เลย มือจับใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้า ด้านล่างมีที่วางแก้วชุดลำโพงมาให้พร้อมเช่นกัน ด้านในนะคะ สวยๆคุมโทนสีดำมาแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสีดำมานะคะ สะอาดสะอ้านใหม่ๆเลยนะคะ ใช้งานมาน้อยๆแบบนี้เลย ตัวปรับเบาะเป็นแบบมือยกนะคะ มาดูด้านข้างนะคะ ซอกเสาบีตรงนี้น็อตทุกตัวแผ่นเพจยังอยู่ครบๆเลย เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานลูกค้ามั่นใจได้เลย ใครที่กำลังมองหารถ Honda City อยู่นะคะ คันนี้สวยๆ คุ้มๆ ราคาประหยัดเอาไปใช้งานกันเลยค่ะ ไปชมในส่วนของด้านในห้องผู้โดยสารนะคะ ห้องฝั่งนี้ถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะผ้าสีดำมานะคะ สวยๆ ใหม่ๆ ใช้งานมาน้อยๆ แบบนี้เลยนะคะ นี่เลยด้านในของตัวรถนะคะ ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ Honda City คันนี้ หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ ราคาพิเศษพิเศษจัดไฟแนนซ์ได้ด้วย แผงข้างประตูทุกอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็สวยๆ มาแบบนี้ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลย ใครที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ Honda City คันนี้เอาไปใช้งานกันคุ้มๆเลยนะคะ ด้านหลังของตัวรถนะคะ คันนี้ถือว่าสวยเท่มากๆเลยนะคะ ด้านหลังของตัวรถถือไม่มีร่องรอยการชน ไม่มีร่องรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะ สภาพเดิมๆโครงสร้างเดิมๆเลย ส่วนตัวไฟท้ายนะคะ ได้เป็นหลอด แอล อี ดี มานะคะ โครงสร้างต่างๆ โลโก้ Honda City ยังอยู่ครบๆเลยนะคะ ได้เลขทะเบียนนี้เลยนะคะ แปดแปดสามสี่ เอาไปใช้งานกันเลยนะคะ สวยๆ คุ้มๆแบบนี้ โทรหาเก๋ได้เลยนะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม คุณจะได้รถสวยๆ เกรด A ไปใช้งาน คุณจะได้รถสวยๆ เกรด A ไปใช้งานกันแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ ไปชมในส่วนของด้านในของตัวรถกันต่อเลยนะคะ ด้านในของตัวรถฝั่งนี้นะ มาชมกันเลย แผงข้างประตูนะคะ เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ มือจับเป็นสีดำ ตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้า ด้านล่างมีที่วางแก้วชุดลำโพงมาให้พร้อมเลยนะคะ ด้านในของตัวรถผู้โดยสารตรงนี้นะคะ ห้องผู้โดยสารถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ กับเจ้า Honda City คันนี้ หนึ่งจุดห้า เอส คันนี้นะคะ สวยๆ คุ้มๆ เอาไปใช้งานราคาพิเศษแบบนี้นะคะ สนใจรีบโทรหาเก๋ได้เลยนะคะ เบอร์ของเก๋นะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม คุณจะได้รถสวยๆ แบบนี้ไปใช้งานกันแน่นอนค่ะ มาชมในส่วนของห้องฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ แผงข้างประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำแบบนี้เลย มือจับเป็นสีดำ ตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้า ด้านล่างมีที่วางแก้วชุดลำโพงมาให้พร้อมเช่นกัน ซอกหน้าตรงนี้นะคะ น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อน เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ซื้อรถกับทางเพชรยนต์ได้แต่รถคุณภาพเกรด A ไปใช้งานเลยนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ไม่เคยเปลี่ยนเครื่อง ไม่เคยเปลี่ยนสีเล่มทะเบียนยังอยู่ครบๆด้วยนะคะ ด้านในของตัวรถคุมโทนด้วยสีดำแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านมาแบบนี้ได้แอร์แบ็กมาด้วยนะคะ นี่เลย พวงมาลัยยังใหม่ๆเลยนะคะ ใช้งานมาน้อยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างตรงนี้เป็นที่ปรับกระจกแบบไฟฟ้านะคะ มาดูคอนโซลด้านหน้ากัน คอนโซลด้านหน้าสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ คันนี้ใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะ ส่วนตัววิทยุได้เป็นเครื่องเล่นแบบ ซี ดี นะคะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างตัวแอร์ได้เป็นแบบ manual ปรับได้ สี่ ระดับนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้มานะคะ คอนโซลด้านกลางได้มือเบรกเป็นแบบมือยกแบบนี้เลย ตัวเบาะนะคะ เบาะได้เป็นเบาะผ้าสีดำมาแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ราคาพิเศษ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะ สนใจรถคันนี้โทรหาเกดได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม คุณจะได้รถสวยๆ คันนี้ไปใช้งานกันแน่นอนค่ะ เอาละค่ะไปชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันเลยนะคะ ไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ห้องเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เป็น iVTEC มาเลยนะคะ ห้องเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ ห้องเครื่องยนต์เดิมๆ สภาพเดิมๆมาแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของหยดน้ำมันใดๆ ดูแลเช็คศูนย์ตลอด ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ทุกอย่างเป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะ สติกเกอร์ต่างๆ ยังอยู่ครบๆมาแบบนี้เลย ท่านใดที่มองหารถเก๋งไว้ใช้งานสภาพดีๆนะคะ มาที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ อยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ มาไม่ถูกโทรหาเก๋ได้เลย มาชมรถตัวจริงได้เลยนะคะ รถคันนี้สวยๆ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะคะสำหรับเจ้า Honda City คันนี้นะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า เอส รถปี สองพันสิบเจ็ด ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน เท่านั้น ใครที่กำลังมองหารถเก๋งนะคะ ไว้ใช้งาน Honda City คันนี้บอกได้เลยว่าสวยๆ คุ้มๆ เอาไปใช้งานกันเลยค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ และลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยากจัดไฟแนนซ์เราก็มีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันเลย สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ซื้อรถกับทางเพชรยนต์นี่มั่นใจได้เลยนะคะ รถไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน รถไม่มีเปลี่ยนเครื่องไม่มีเปลี่ยนสีนะคะ เล่มทะเบียนยังอยู่ครบๆเลยนะคะ สนใจรถคันนี้โทรหาเกดได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม เกดยินดีให้บริการยินดีให้ข้อมูลทุกท่านเลยนะคะ สนใจรถคันนี้รีบโทรหาเกดได้เลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เกดจะมารีวิวรถเก๋งราคาพิเศษคันไหนอีกฝากกดติดตามเก็บไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เกดจะมีรถเก๋งราคาพิเศษมาแนะนำให้กับทุกท่านได้ชมกันอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ